หลายวันมานี้ <coughs> ไม่หลายวันนะเป็นเดือนละ เพื่อนๆหลายคนก็ โทรมาบ้าง เจอกันก็คุยกันบ้างอะไรบ้าง คุยเรื่องอื่นเราก็ไม่ได้อะไรแล้วก็คุยตลกโปกฮาไปอะไรไป มีอยู่สองสามคนเนี่ย ยืมตังเรา คุยเล่นสักพัก ออกอุบายยืมตังบ้างอะไรบ้าง เราก็ถามบอกเฮ้ย กูก็ ทำงานเดือนชนเดือน ไหนจะรถไหนจะห้อง ไหนจะค่าใช้จ่ายติปาตะ มันก็แทบจะไม่พออยู่แล้วบางเดือนก็แทบไม่พอไม่พอเลยแหละ เราก็ถามบอกมึงคิดยังไงมายืมตังค์กู เอ้าก็เห็นเองมีรถ บ้านก็เสร็จแล้ว ทองหยองก็มีใส่ ก็น่าจะมีตังค์ให้กันยืมบ้าง เรานี่แทบจะไม่มี เจอหน้ายืมแต่ตังค์เจอหน้าก็ยืมแต่ตังค์ มันเห็นเรารวยหรือไงก็ไม่รู้ เออ มันก็รู้ว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็แย่ เนี่ยสองสามวันนี้ได้ข่าวมาม่าจะขึ้นราคาอีกแล้ว ค่าแรงก็ไม่ขยับ ไอ้ไม่ขยับไม่ว่าดีแล้วเราที่เขาไม่ไล่เราออก เราก็ยังมีงานทำ มีเงินเดือน นี่ถ้าไปกินค่าแรงมันเหมือนพวกก่อสร้างหรือว่ารายวันอื่นๆคงจบอ่ะ ยังดียังดีที่ยังมีเงินเดือน คอยใช้ไปได้เดือนเดือนเดือน ก็แทบจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ไอ้เพื่อนก็จ้องจะมายืมแต่ตังค์เออ บางเดือนเราก็ยืมเขานะไม่ใช่ไม่ยืม แต่เพื่อนมันยังไงมันเห็นเรามีตังค์ไงก็ไม่รู้ ก็ยืมตังค์เจอหน้ายืมตังค์ ไม่เจอหน้าโทรมายืมตังค์ เกือบทุกวัน บ้าไปแล้ว อืม แค่นี้นะ อยากระบาย สวัสดีเพื่อนๆ